คำว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่นน่ะใช้คำไหนกันแน่ นั่นกับนานิคำว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้ทั้งสองคำเนาะคำว่านั่นกับคำว่านานิแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาแยกนะว่ากรณีไหนจะใช้นั่นกรณีไหนจะใช้นานิเรามาดูกรณีที่ใช้นันกันก่อนเนาะกรณีแรกที่ใช้นันก็คือ กรณีที่ตัวอักษรตัวแรกของคำที่ตามหลังมาอยู่ในวรรคตะวรรคดะแล้วก็วรรคนะวรรคตะวรรคดะวรรคนะถ้าวรรคตะเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ตัวตะตัวเดียวนะแต่หมายถึงทั้ง5ตัวเลยทะจิซึเตโตเนี่ยทั้ง5ตัวเลยนะวรรคตะวรรคดะวรรคนะถ้าคำที่ตามหลังคำว่าอะไรนะคะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่อยู่ใน3วรรคนี้นะคะจะใช้คำว่านันอย่างเช่นนั่นเดสกะนั่นเดสกะอะไรเหรอคะอะไรเหรอครับไอ้คำที่ตามหลังนันคือตัวเดสซึ่งตัวอักษรตัวแรกก็คือตัวเดนะคะตัวเดจะอยู่ในวรรคดะก็เลยใช้คำว่านันนะคะนั่นเดสกะอะไรเหรอคะอะไรเหรอครับหรือในกรณีที่เราเห็นเพื่อนร่วมงานถือซีดีมาและเราต้องการจะถามว่าซีดีอะไรเหรอคะนั่นโนซีดีเดสกะนั่นโนซีดีเดสกะซีดีอะไรเหรอคะซีดีอะไรเหรอครับซึ่งในคำที่ตามหลังคำว่าอะไรนะคะก็คือคำช่วยโนซึ่งคำช่วยโนอยู่ในวรรคนะนั่นเองนะคะนะนินุเนโนก็เลยใช้คำว่านันนั่นโนซีดีเดสกะซีดีอะไรล่ะคะหรือเราต้องการจะถามเพื่อนคนญี่ปุ่นว่าก่อนกินข้าวเนี่ยจะพูดว่าอะไรล่ะคะโกฮังโอทาเบรุมาเอนินั่นโตอิมัสกะโกฮังโอทาเบรุมาเอนินั่นโตอิมัสกะโกฮังโอทาเบรุก็คือกินข้าวมาเอะนะคะมาเอะนี่ก็คือก่อนที่จะกินข้าวนั่นเองนั่นโตอิมัสกะนั่นโตอิมัสกะก็คือจะพูดว่าอะไรล่ะคะมาดูคำที่ตามหลังคำว่าอะไรของประโยคนี้ก็คือคำว่าโต๊ะนะคะตัวคำช่วยโต๊ะนั่นเองโต๊ะนะคะอยู่ในวรรคตะเนาะวรรคตะทาจิซึเตโตะนั่นโตอิมัสกะพูดว่าอะไรล่ะคะตัวอย่างประโยคถัดไปอย่างเช่นเราต้องการจะถามว่าไปบริษัทโดยอะไรล่ะคะคือไปบริษัทยังไงนั่นเองนะนั่นเดไคชาเออิคิมัสกะนั่นเดไคชาเออิคิมัสกะคำว่านั่นเดนะคะในรูปประโยคนี้จะให้ความหมายว่าโดยอะไรนะคะด้วยอะไรนั่นเองแต่เนื่องจากว่าไอ้คำว่านั่นเดเนี่ยจะสามารถแปลว่าอะไรเหรอได้ด้วยในกรณีที่พูดเป็นรูปกันเองนั่นเดอะไรเหรอดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะบอกว่าทำบางสิ่งบางอย่างโดยอะไรทำด้วยอะไรเนี่ยนะเราสามารถใช้นานิเดได้นานิเดไคชาเออิคิมัสกะหรือนั่นเดไคชาเออิคิมัสกะก็ได้นะคะแต่เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนกับคำว่านั่นเดที่แปลว่าอะไรนะคะก็เลยสามารถใช้คำว่านานิเดได้แต่ส่วนตัวนะเวลาจะถามใครว่าทำยังไงไปบริษัทยังไงกินยังไงนะจะไม่ถามคำว่านานิเดหรือนั่นเดเลยส่วนตัวจะใช้คำว่าโดยัตเตโดยัตเตที่แปลว่ายังไงมากกว่าอย่างเช่นไปบริษัทยังไง どうやって会社へ行きますかどうやって会社へ行きますかไปบริษัทยังไงล่ะคะ ไปบริษัทยังไงล่ะครับ มาดูกรณีที่ 2 ของการใช้นันนะ ในกรณีที่นะคะคำว่าอะไรไปวางหน้าคำที่แสดงจำนวนนะ จะใช้คำว่านันอย่างเช่น何歳ですかอายุเท่าไหร่คะนันนิ่งกี่คนนันกะสึเดือนอะไรนันโยบิวันอะไร ถ้าเป็นคำที่บอกจำนวนพวกนี้เนี่ยจะใช้คำว่านันเนาะ นอกเหนือจากนี้จะใช้คำว่านานินะคะนานิที่ให้ความหมายว่าอะไร เวลาที่มีเพื่อนสนิทมาเรียกเราแล้วก็นานิอะไรเหรอ หรือนานิโอชิมัสกะนานิโอชิมัสกะจะทำอะไรเหรอคะ จะทำอะไรเหรอครับนานิอิโรนานิอิโรแปลว่าสีอะไรนานิอิโรกะสุกิเดสกะนานิอิโรกะสุกิเดสกะชอบสีอะไรเหรอคะ ชอบสีอะไรเหรอครับ หรือนานิคะนานิคะที่แปลว่าอะไรบางอย่างนานิคะทาเบนิอิคิมาเซ็นกะนานิคะทาเบนิอิคิมาเซ็นกะไปหาอะไรกินกันไหมคะ ไปหาอะไรกินกันไหมครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ของคำว่านั่นและก็นานิที่แปลว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่นเนาะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปฝึกใช้กันได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่น เพื่อเน้นฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูด เพื่อนำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์เนาะไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนสนิท เจ้านายแฟนหรือว่าคนที่ยังไม่สนิทนะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะมีสอนทั้งประโยคที่เป็นรูปสุภาพทั่วไป แล้วก็ประโยคที่เป็นภาษาพูดเนาะเป็นรูปกันเองใช้พูดกับเพื่อนแฟนคนสนิทนะ เพื่อจะได้เอาไปใช้อย่างเหมาะสมเนาะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ ก็จะให้ราคาโปรโมชั่นไปเนาะจากปกติราคาอยู่ที่ 4,500 นะ แต่พิเศษนะโปรโมชั่นให้เหลือเพียง 3,512 บาทเท่านั้นนะ 3,512 บาทเท่านั้น นอกจากจะได้คอร์สออนไลน์แล้วเนี่ย ก็ยังจะแถมฟรีชุดหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่น และก็หนังสืออีบุ๊กให้ด้วย จริงๆราคาโปรโมชั่น 3,512 บาทน่ะ มันหมดโปรไปตั้งแต่วันพ่อแล้วนะ แต่ว่าหลังจากวันพ่อก็แบบมีเพื่อนๆนะ สนใจสอบถามกันมาเยอะนะคะ ก็เลยต่อโปรให้เนาะ ราคาพิเศษนี้ภายในวันที่ 12 ธันวาคมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ ก็สามารถคอมเมนต์ว่าสนใจมาข้างล่าง หรือติดต่อมาได้โดยตรงทาง inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้าเน